30 วันแห่งความท้าทายของภารกิจโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 2 แห่งนี้ ได้แสดงถึงศักยภาพความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากร
รู้สึกเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะคะ
ตอนแรกที่มาก็คือเครียดมากแล้วก็ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทน
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่พอได้เห็นน้องๆอาการดีขึ้นจนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติก็รู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่าย
ทำงานมา 20 กว่าปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้มาเซตโรงพยาบาลสนาม
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
มีวันหนึ่งน้องส่งข้อความมาให้กำลังใจเนาะพออ่านให้ทุกคนฟังรู้สึกตื้นตันเหมือนกันค่ะว่าแบบอย่างน้อยที่เราทำก็คือเราทำเพื่อเขา
ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้
ขอขอบคุณบุคลากรทุกคนที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ
เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา
อยากขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน แพทย์พยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ยอมเสียสละเวลามาช่วยร่วมกันดูแลผู้ป่วยของจังหวัดเชียงใหม่
ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
การที่เราได้ดูแลน้องๆให้หายป่วยค่ะก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะที่เราได้มาทำงานที่นี่
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า
พอได้มาอยู่จุดนี้ก็รู้สึกดีที่แบบได้ช่วยทำให้แบบน้องๆแล้วก็ผู้ป่วยได้รู้สึกดีขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถหายกลับบ้านได้ค่ะ
เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอบกอดหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมถอดใจ
ซึ้งใจค่ะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยทุกๆฝ่ายที่ช่วยพวกเราที่ติดเชื้อค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆทีมแพทย์ทีมพยาบาล บุคลากรแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนนะคะ
พอมาอยู่ห5ก็รู้สึกดีครับเพราะว่า มันเหมือนมันอยู่ในมออะไรเงี้ยเหมือนอยู่บ้านนะครับผม
ขอให้สู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
ขอขอบคุณที่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในภารกิจของโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 2 ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา
ไม่มีท้อ
แต่การฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ขอให้พวกเราฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ